ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็นี่เนาะ หลังจากสูเดเดียวว่า จะทำยังไงบ้างเนาะนี่ เริ่มงานเนาะจะเอาเหล็กเอาอะไรลงเนาะ
เออเอาเอาข้างในเขาหน่อยเอาข้างใน
ต่อสายไฟอะไรเนาะนี่เรามา
ไปผม
แล้วเราได้โจ้
ดูกันนะคะเอฟ ซี เนาะนี่
เจ๊เจ๊ของเอ๋ เดี๋ยว
เราประเมินผล
นี่นะคะเอฟ
ประมวลผลบ่
ซี
อืม
อ่ะเว้ารอสก่อน
อยากของมันอะไร
คอยอันนี้ก่อน
ดูไว้ดูไว้
ครับเอฟ
ใครจะดอก
ซี
มันบ่แดด
เออมันหมนี่แล้วนี่เบิดมือเนี่ย
แต่คนทำงานอาจจะแดด
ใช่
ตอนเช้า
อืม
เฮ้ย เขาเขาเอาเลิกสะดวกเราบอกตั้งบ้านใหม่ให้เขาเราบอก
เอา
หน่อย แม่ ถามเจ้าของเอาทูบเอาเทียนมาก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้หรอกเขาร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ เรามาดูงานนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่โอ้โหนี่ ตอนนี้ก็ ขนอะไรลงแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่เรามาดูเนาะนี่
ฤดูฝนก็อาศัยมัน
ห้ามตดใส่โจ้นะ
โจห้ามตดนะโจ
ห้ามตดใส่โจ้นะ
เออ ไปทางไหนก็โต๊ะโต๊ะใส่
ทำเป็นเล่นเป็นนัดตดนะ
เขา
มีแต่คนตดใส่บ่
เออ
โอ้ยตายเลย
โจ้
ชอบแกล้งโจ้โจ้ทุกคนเลยนะแกล้งโจ้นะ
โอ้ย ยังใครว่ายังไม่ได้ตดใส่โจ้เลย
เออผมยังไม่ตดผมรอรอก่อนนะรอก่อน
โพธิกับ บ่าวไทโซ่ยังไม่ได้ตดใส่โจ้เด้อ
ยังยังครับยังยัง ผมต้องรอให้มันเรื่อยๆก่อน
วาสนาของโจ้
ไปสามรายแล้ว
โอเคเราตอนนี้เอาเหล็กลงครับดี คนมือคนไม้แล้วเร็ว
คนละมือละไม้
ว่า จะ
คนละมือคนละเหล็กไม่ได้ป่ะ
โจ้
ได้ได้ได้
เจอแต่
ชอบเถียงด้วยคุณนี่
คนแกล้ง
ครับครับขอโทษครับ
บอกคุณไม้คุณมือจบ
เจอแต่คนตก
ครับครับ
ประชุมใหญ่ไหม ประชุมใหญ่ไหมโจ้
เอา
ไปแล้ว นะพี่น้อง
หกโมงเย็นนี้ประชุมใหญ่นะ
ประชุมใหญ่
เอาเย็นนี่แล้ว
ของโจ้
งานเข้าแล้ว
เจอ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
รู้สึกว่าโจ้ตดบ่อยเหลือเกินนะ
ลูกใครตดใส่ใครโจ้ตดใส่เขาว่า
เจอแต่ตก
นี่ไม่ใครกันนี่
เขาตดใส่โจ้นะไม่ใช่โจ้ตดใส่เขานะ
เดี๋ยว เออ
ฮะ
ไม่รู้ดิ
ไม่ไปพูดชัดนะ
ฮะไปซักฮะ
ไปนั่งข้างลูกนี้ก็เสียงดัง
เออ
ไปนั่งข้างช่างพงก็เสียงดัง ไปนั่งข้างค่อยก็เสียงดัง แล้วใครล่ะ
ไม่หรอก อ่ะ
ก็โจ้น่ารักนะครับเราก็เลยหยอกโจ้เล่นๆโจ้น่ารัก
เออเราไม่ตด ได้แล้ว ขนาดตดใส่ใช่ไหมขนาด
ท่านน่าจะที่ที่อยู่ก็นะครับช่วยเพื่อนขนเหล็กขน ของลงจากรถแล้วพี่น้องเนาะ
นี่เตอร์เนี่ยไปเจอเดินของเฮา
นี่นะ
ต้นไม้เขียวได้
เจอรถเฮา
โอ้เฮากับไม่ได้เอาเก้าอี้เฮามานั่งเนาะเนาะ
ไปช่างไฟ
วันนี้เพิ่นก็ไม่ได้แบบ
แต่ไปกันต่อมาแล้วไอ้ที่ โผล่ตรงนี้แล้วผมต่อจะไปแล้วนะครับ
เพิ่นน้องมันแรงกับพี่น้อง
อ่า
เอาช่างไฟทำไมไม่ไปทำไฟ
เอา
นะคะ
ไม่ใช่ไฟ
เออ
เอฟ ซี แล้วก็
อู้ยาวถึงนี่เลยอ่ะ
กำลังจะต่อสายไฟเข้ามานะคะ
เออ
เอฟ ซีเนาะแล้วเราก็จะตัดเหล็กนะคะ
นี่ตอนนี้เขาที่ก็เอาไป
ที่จริง
ปักไป
เอฟซีเนาะนี่หือ
น่าจะเอาของเอ็นไนไปนู่นเนาะ
เส้นเดียวเลยบ่
ถึง
เส้นเดียวเลยก็ได้
เออ
เออมาเดี๋ยวผมลากไปตรงนู้นเปลี่ยนเอาตรงนี้
ต้นไม้
ถึงนะมันมันกระเทินหนากระเทินหนาเนี่ยต่อยนี่แหละ
เก็บเถอะตัวนี้น่ะ
ฮะ
ต้นไม้
กระเทินต่อยอย่างนี้นะนะ
เขียวได้
จะเดินทำไมเดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวเราผมม้วนกลับมาผม
มาถึงนะ
เออ
ก็ถอดปลั๊กนั้นออก
คน แก่
ใช่ไปโลดอ่ะ
จะ
ได้ไหม
เอาเขียว
เอาไปไป
ตัวเองไม่ได้เดินไหม
ไปไปไป ถ้าผมพูดไม่เคยฟังผมไปไป ดับดับไฟหมดเลยไป
นี่นะคะพี่
เออ
ผมก็เลย
เอกเอกกี้ก็กำลังจะเดินสาย
ลงมาติดแล้วผมฟัง
ไปไปไป
ไฟนะคะ เอฟซี
สองตู้
ไปเถอะไปเถอะ
เนาะนี่
ตู้เชื่อมสองตู้ได้
ต่อสายไฟ
ตามตามไปไป
ได้ไหมใช้ได้ไหม
ที่จะ เพื่อจะมาทำงานนะคะ
ได้สองตู้นะ
เอฟ ซี เนาะนี่
ลองดูแล้ว
แต่ละคนก็ช่วยกันทำงานอย่างขมัก
ไหวอยู่แต่ไฟเขาอาจจะได้หรือเปล่า
เออได้อยู่
เขม้นนะคะเอฟซีเนาะมา
ปัญหาไม่ใช่ห้าแอมป์นะ
ได้ได้อยู่
ถึงเราก็ไม่รอช้าเราก็ทำงานนะคะ
ห้าแอมป์นี่จบเลยนั่นนะ
เอฟ ซี เนาะ
ได้ตู้เดียว ผมก็ได้เตรียมสายไฟยาวนะ
ครับผม
สายตัวนี้ประมาณอ่าสามร้อยเมตร
โจ้เจอแต่แบบนี้
นะครับผม
ครับ นี่อะไรนะ ลูกพลังสนะ
ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับพี่
โจ้เจอแต่
ก็
เราก็
แบบ
จะเริ่มตัด
ทำ
นี้
ทำให้ได้เยอะ
ตัดเด็กเนาะ
อ่า
ตัดเล็ก
อ๋อตัดเด็กเนาะฮะทำไมขำกันทางโน้นเฮ้ย
เออ
คุณคุณ
มันตัดเด็ก
ตัด
ฮะ
คุณโจก็อะไรนะ
เด็ก
อะไรกัน
อะไรนะของโจน่ะ
ยูทูบคุมหัว
ถูยาบ้า
เออ
คุณจะว่าโอ้แล้ว
อะไรได้แล้ว นะครับผม
หัวข้อเขาแต่ละหัวข้อ
ตัดเด็ก
โจ้เจอแต่แบบ
ได้
ครับผมตอนนี้เริ่มตันเลยครับผม
นี้
เริ่มตัดเด็กแล้วได้ที
ยังผมไม่จะย่อยเยอะครับผมเริ่มงานแล้วนะครับผม
เยอะๆเนาะ เริ่มเอาเด็กมาตัดเลย
อ่า
โจ้เจอแต่แบบนี้
นี่ไงสีไม่เยอะแยะนะ ไงสายไฟของผมนี่เหลือใช่ไหม
<coughs>
โอเค
เออเหลือโน่นไปถึงโน่นนู่นนะ
พรุ่งนี้จะเพิ่งเสียบพรุ่งนี้ไปเสียบกับโจ้หน่อย
เออสายสองเส้นเลยก็ได้
คนละตู้ไหม
จะได้ตู้เชื่อมคนละตู้เลยนะสบาย
ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ
อันนี้เอาไว้ นี่
ชาแนลนะคะสวัสดีค่
ไฟเขาช็อตไม่เป็นไร
ไปเขาชอบ
ะ